สีกบหนึ่งร้อยเมตรสิบเอ็ดปีหญิง มาชุดสุดท้ายของกบ นะคะ เงือกน้อยเจ้าสาว นั่งรอแล้ว ลำดับต่อไปนี้เป็นการแข่งขันในรายการที่ ศูนย์เจ็ดศูนย์ กบ หนึ่งร้อย เมตร สิบเอ็ด ปีหญิงชุดที่สาม ลู่ที่หนึ่ง ธมลวรรณ สัญชัยวิเทศศึกษา ลู่ที่สอง ลักษิกาวัฒนาวิทยาลัย ลู่ที่สาม แพรวา สวมท ลู่ที่สี่ สุพรรษาอำนวยสินธนบุรี ลู่ที่ห้า ธันนิกา บ้านบ่อฟ้าง ลู่ที่หก กวิศราว่ายน้ำสิงห์ ลู่ที่เจ็ด เขมิกา สปอร์ตแลนด์ และลู่ที่แปด พัชรพร สวมทค่ะ
รายการที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ มีต่อนี้ถ้ายังไม่มารายงานตัวจะรวมคนเลยนะครับ
เทปลงมา
ต่อไปจะเป็น ฟรีสไตล์สองร้อยเมตรแล้วนะคะ อากาศกำลังดีทีเดียว ฝึกเสียงไว้แข่งผลัดบ้างนะคะ แซว
ควบหน่อยเร็ว
รายการที่เจ็ดสิบสามฟรีสไตล์สองร้อยเมตรรุ่นสิบสามปีชายรายงานตัวด้วยนะครับ
ครับสำหรับรายการต่อไปรายการที่ ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ฟรีสไตล์สองร้อยเมตร
เดินมาเชียว
รุ่นทั่วไปชายชุดที่หนึ่ง เชิญนักกีฬาครับ รุ่นที่สองธนสาร ว่ายน้ำมรังสิต รุ่นที่สามจักรวาลกีฬาสุพรรณ รุ่นที่สี่ นรวิทย์กีฬาสุพรรณ รุ่นที่ห้าธนภาค สวนสุนันทาสวิมมิ่งคลับ รุ่นที่หกอมรินทร์ กีฬาสุพรรณและรุ่นที่เจ็ดเปรมศักดิ์กีฬาสุพรรณครับ